ตอนนี้ขอให้เดียนพักใจสักนิดหนึ่ง เดียนมี3ช่องให้เลือกค่ะ3รายการ เดียนจะเลือกรายการที่เขา เข้าใจเดียนมากที่สุด ไม่ใช่ช่องไหนจ่ายมากที่สุด อยากเข้าใจเป็นตามนั้นนะคะ เดียนคิดว่าเดียนจะทำค่ะ เพื่อประโยชน์กับคนอื่น เป็นรายการที่คิดว่าเดียนว่ามีแนวความคิดและเป็นประโยชน์กับคนทุกคน เดียนสู้ตายค่ะ เดียนจะทำให้สุดความสามารถเดียนจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เดียนเรียนทุกๆคนตรงนี้นะคะว่าเดียนจะไม่ออกจากวงการบันเทิงแล้วค่ะ เพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นกับคนรอบข้างเดียนเยอะมาก และเดียนขอประกาศกับพี่น้อง ที่ร่วมครอบครัวเดียวกับเดียนคือ MX โปรตีน Plant Based เดียนไม่ได้มาขายของเดียนไม่มีตะกร้าเดียนไม่ได้บอกขายเท่าไหร่ขายยังไงซื้อยังไงเดียนไม่ได้พูด แต่เดียนจะบอกว่าพี่น้องทุกคนคะอย่าโกรธเดียนนะคะ เดียนยังอยู่ค่ะเดียนไม่ได้ป่วยหนักและเดียนไม่ได้ใกล้ตายค่ะเดียนยังสุขภาพดีค่ะ เดียนยังคงเป็นตัวแทนที่ยืนยันคุณภาพของสินค้าด้วยตัวเดียนเองอยู่ และเดียนก็ตัดสินใจแล้วค่ะเดียนจะพักโครงการร้านกาแฟร้านอะไรต่ออะไรไปสักช้าอีกนิดหนึ่ง เดียนจะกลับมาทำให้ทุกคนเนี่ยมันเดียนยังสุขภาพแข็งแรง และเดียนจะสู้กับทุกข่าวที่เกิดขึ้น ความเสียหายทุกอย่างเดียนจะรับผิดชอบเดียนจะไม่ไปเรียกร้องความเสียหายอะไรกับใครค่ะ แต่เดียนอยากจะบอกนะคะบางทีคนเราคิดอะไรคิดมุมเดียว คิดว่ามีแต่คนถามว่าทำไมไม่ทำรายการก็จำเป็นจะต้องตอบ แต่คิดไหมว่าสิ่งที่ตอบ ผลที่ตามมาคือเสียหายของชีวิตของเดียนมากมายไกลกอง แค่สินค้าที่เดียนพูดเนี่ย เป็นล้านแล้วนะ แล้วยังมีอื่นๆอีก แต่เดียน ไม่โกรธใครหรอกค่ะ เดียนไม่โกรธค่ะ เดียนก็อยากจะพูด เหมือนกับตอนที่เดียนพูดในรายการ ที่มีคดี เกิดขึ้น กฎแห่งกรรมมีนะคะ เดียนอาจจะทำอะไรใครไม่ได้ เดียนเป็นผู้น้อย เดียนไม่ได้ร่ำรวยเดียนไม่มี อะไรต่อมีอะไรบนมือที่จะไปทำอะไรคนอื่นได้ เดียนได้แต่น้อมรับค่ะ ข่าวจะเป็นยังไงเดียนก็ต้องยอมรับ ฟ้องร้องอะไรใครไม่เคยคิดค่ะ เสียหายก็เสียหายค่ะ เราก็จะลุกมาบอกกับทุกๆคนค่ะ เดียนไม่ได้ป่วยมากนะคะ สินค้าทุกตัวที่เดียนทำงานให้อยู่ ยังคงมั่นใจได้นะคะ เดียนยังคงจะทำงานต่อค่ะ แล้วก็บอกกับบรรดาทุกๆท่านที่ติดตามผลงานอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เยอะมาก เดียนสู้ค่ะ ถัดจากวินาทีนี้ที่เดียนจะลงไลฟ์ไปเดียนจะบอกกับทุกคนเลยว่าชีวิตเดียนมีแต่เดินหน้า และเดียนสู้นะคะ เดียนสู้เพื่อให้เห็นความสามารถเดียนไม่เคยคิดจะเอาคืนใครค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะก้าวเดินออกไปข้างหน้า แล้วคุณเหยียบคนอื่นหรือคุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนก้าวเดินของคุณนั้นเป็นก้าวที่ไม่บริสุทธิ์ค่ะ เดียนต้องการเดินออกไปอย่างสงบ เดียนไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครที่ผ่านมาเดียนตั้งใจทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เดียนหยุดทำงานแต่มันสร้างความเสียหายให้กับชีวิตของเดียนถึงขนาดนี้ ฝากไปคิดแล้วกันนะคะ จะทำอะไรครั้งต่อไปรอบคอบกว่านี้ค่ะ และอย่าเอาวิธีการแบบนี้ไปทำกับคนอื่นนะคะ ไม่น่ารักค่ะ ให้เกียรติกันหน่อยนะคะ เดียนคิดว่าเดียนให้เกียรติเสมอเดียนพูดน้อยเดียนไม่ติดต่ออะไรกลับไปเดียนไม่โวยวายเดียนไม่ว่าอะไรเลย เดียนขออยู่อย่างสงบสงบและเดียนอยากจะทำงาน กับสิ่งที่เดียนรักเท่านั้น เดียนไม่ได้ผิดค่ะ เดียนขอยืนยันและเรียนกับบรรดา FC ทุกท่านนะคะเดียนจะยังอยู่ค่ะขอเดียนพักอีกนิดเดียวเดียนจะกลับมาค่ะ และเดียนสู้ค่ะ แล้วทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าผลงานของเดียน เดียนสู้ตายค่ะ สำหรับวันนี้เดียนขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์ทุกคนต้องออกไปทำงาน ขอให้แสงเงินแสงทองมารออยู่ตรงหน้าต่างพร้อมกับคำอวยพรต่างๆของพระเจ้าที่คุณเคารพนับถือ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ก้าวออกไปเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรและกลับเข้ามาบ้านเต็มไปด้วยพระพรและทรัพย์สินค่ะ ขอให้คุณมีความสุขทุกวี่ทุกวันนะคะ แล้วก็สำหรับพี่น้องชาวจีนค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะเซ็งลี้ตัวตัวทางค่ะ โกเนียนไทช่อนไทช่อนนะคะ กงซีฝ่าฉอยกงไหฟ้าฉอย มีความสุขมากๆนะคะ เดนรักทุกคนค่ะและกราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขนมค่ะ เดนฝากนะช่วงนี้เดนไม่มีรายได้อะไรเลย เดนมีแต่ขนมที่ขายเท่านั้นแหละ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามโปรไฟล์ของเดนมีค่ะ เดนมีขนมเยอะแยะเดนทำเองขายเองค่ะชีวิตเดนก็ทำได้แค่นี้ค่ะ ไม่สู้รบปรบมือกับใครแต่ถ้ามีโอกาส เดนเดินหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตัวจริงค่ะตอบโต้ได้บอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์กรุณาเมตตารับโทรศัพท์ด้วยจ้าโทรหาหลายสายแล้วติดต่อยากติดต่อเย็นเหลือเกิน ตั้งแต่ไม่ทำรายการที่เล่นตัวเหลือเกินนะหายากหาเย็นเหลือเกินติดต่อยากติดต่อเย็นฝากบอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยกูจะอุดหนุนขนมปังกูก็อุดหนุนไม่ได้ ขายจนหมดสต็อกหมดแล้วนะ ตั้งแต่ไม่ทำรายการนะ ขนมปังกูได้ยินมาว่าขายจนหมดสต็อกไม่มีขายกูจะซื้อก็ไม่มีขายกูแล้วเนี่ยหมด กูจะอุตส่าห์ช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ ก็ติดต่อไม่ได้บอกจะโทรกลับก็ไม่โทรกลับ บอกจะเอามาให้กูกินฟรีเอาอะไรมาให้กูกินฟรีก่อนได้ข่าวว่าขายหมดสต็อกแล้วทำทันเหรอ รวยล้นฟ้าแล้วมั้งน่ะ ขายดีไปเทน้ำเทท่านะไม่เหลือเผื่อแผ่ถึงกูเลยตอนเนี้ย หมดกัน ของฟรีกูก็ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย กูเอาไปขายหมดแล้ว เรื่องของเรื่องคือจะให้กำลังใจแกไม่มีอะไรหรอก โทรไปให้กำลังใจแล้วช่วงนี้อาจารย์ก็ยุ่งยุ่งวุ่นว้าวุ่นวุ่น คดีความกูก็มี งานกูก็มีบรรยายกูก็ต้องบรรยายสอนธรรมะกูต้องสอนด่ากูก็ต้องด่ากูก็ไม่มีเวลา เมื่อ2 วันก่อนกูพอมีเวลาให้เขาติดต่อโทรคุย ก็ตัดสายกูทิ้งอีก ติดงานถ่ายละครมารู้สึก
พี่หมี เนี่ยพี่หมีอยู่ตรงนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
พี่หมีมีคนเข้ามาดูไลฟ์ฉันแล้วก็บอกว่าอาจารย์เบียร์ให้โทรหาเหรอ
ไม่ใช่ผมอาจารย์หมายถึงว่าอาจารย์นะให้ผมโทรหาอาจารย์หลายผม
โอ้เรื่องขนม
อาจารย์เบียร์ให้ผมโทรหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์หลายวันแล้วหลายครั้งแล้วอาจารย์ไม่ได้รับสายเลย
เรื่อง อ้าวเหรอ
ครับผมอาจารย์ตัดสายทิ้งตลอดเลย
ว้ายไม่น่า
ไม่แล้วก็ไม่ได้โทรกลับด้วยบอกว่า
ว้ายขอโทษ
แล้วก็มีคนโทรกลับมาเบอร์666ลงท้ายนะครับบอกว่า
นี่เท็ดดี้ใช่
อ่าบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้มไก่เสร็จจะโทรกลับก็รอก็ไม่โทรกลับมาครับ
โจ๊กฉันขอโทษเมื่อวานฉันไม่ไหวพอฉันต้มเป็ดต้มไก่เสร็จใช่ไหมขาเขอฉันเดี้ยงอะฉันไข้ขึ้นเลยฉันปวดหลัง
อ๋อ
อืมใช่ประเดี๋ยวเท็ดดี้พรุ่งนี้เขาคงจะส่งขนมให้อาจารย์ให้อาจารย์เบียร์นะพี่หมีรอโทรศัพท์เขานะ
อ๋อ พรุ่งนี้บินครับบินไปถึง
อาบินไปไหนอ่ะ
มหาสารคาม
กลับวันไหนอ่ะ
บินไปถึงมหาสารคาม น่าจะ ไม่น่าจะมันไม่น่าจะมีเวลาว่างตรงกันหรือเปล่าครับอาจารย์เพราะว่ามันจะว่างเป็นช่วงๆครับพอไปถึงเดี๋ยวอาจารย์
เพราะอา จารย์ไม่ซีเรียส แต่วันนี้
ครับครับ
จะไม่เข้าไปในไลฟ์ของอาจารย์นะคะเพราะฉันกินน้ำองุ่นอยู่แล้วอาจารย์เบียร์ด่าฉัน
ครับ ครับอาจารย์แล้วทีนี้ครับพรุ่งนี้อาจารย์ว่างหรือเปล่าครับถ้าว่างเนี่ยตอน
เข้าใจใช่ไหม
ตอนที่อาจารย์เบียร์ว่างผมใช่อาจารย์เบียร์ก็โทรหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ฉันก็ไม่ได้ไปไหนฉันก็อยู่ที่สถาบันฉันจะทำงานทุกวันเลยเพราะตอนนี้ฉันยังไม่มีงานทำอ่ะพี่หมี
อ๋อครับ
ฉันไม่ได้ไปทำงานแล้วแล้วตอนนี้ใครจะจ้างฉันก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีข่าวว่าเดียนป่วยใกล้ตายพี่หมีเข้าใจใช่ไหม
หนูเข้าใจครับอาจารย์
แล้วก็เมื่อวานเนี้ยก็เล่าให้พี่หมีฟังว่าฉันก็ไม่สบายใจ ตรงที่ ที่ฉันเป็นพรีเซนเตอร์ มาถามมาป่วยเป็นอะไรเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพ บรรดาลูกทีม FC เขาตกอกตกใจ เดี๋ยวก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็ขอให้เหตุการณ์อย่างนี้มันผ่านไปเดี๋ยวจะอดทนค่ะพี่หมี
ครับใครช่างว่ากล้าว่าอาจารย์ได้นะครับ
ก็แหมก็ข่าวมันออกว่าเดียนป่วยอ่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะใครจะพูดอะไรยังไงเดียนไม่ตื่นเต้นนะคะเดียนเฉยๆแต่จะบอกกับ พี่หมีนะฝากเรื่องอาจารย์เบียร์ไว้อีกไม่นานฉันจะออกไปหางานทำแล้ว ฉันจะไม่อำลาวงการแล้วฉันจะกลับไปทำงาน
อ๋อครับสาธุครับ
ไม่อยากให้คนมองว่าเดียนป่วยใกล้ตาย
คือจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์อ่ะ คือเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้กำลังใจอยากจะโทรหาแล้วครับอยากจะซื้อของด้วย15ชุดครับผมก็เลยให้ผมติดต่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่ พอติดต่อไปอาจารย์ไม่รับเลย
มันไม่เหลือสักชุดเลย ของตรุษจีนเป็นชุดอะเป็นเซ็ตมามันหมดเกลี้ยงเลย
นั่นแหละครับชุดละ1,680อะไรนั่นแหละครับอาจารย์
นั่นแหละมันเป็นโปรพิเศษที่ฉันทำ
อาจารย์เขาจะช่วยสิบ ช่วยซื้อ 10ชุด
ปรากฏว่าคนไม่ได้ไหว้ก็ซื้อกันไปเต็มไปหมดเลยเพราะมันสวยงามแล้วมันอร่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่หมีไม่ต้องห่วงนะบอกอาจารย์เบียร์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูให้เท็ดดี้ติดต่อกลับไปนะ
อ๋อได้ครับได้ครับ พรุ่งนี้อาจารย์จะตื่นประมาณกี่โมงครับขออนุญาตถามครับ
8 โมง
8 โมงใช่ไหมครับ
8 โมงรับสายได้เลย
เรา อ๋อ8 โมงรับสายได้เลยใช่ไหมครับเพราะนั้น8 โมงผมโทรหาได้ไหมครับประมาณ8
ได้
โมงนิดๆครับผมเพราะผมลงเครื่องประมาณ8 โมงประมาณ8 โมงนั่นแหละครับ
ฝากความระลึกถึงอาจารย์เบียร์ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับพี่หมี
ครับให้กำลังใจอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดี
นี่ฝากบอกอาจารย์เบียร์ไม่ต้องเม้นเยอะนะเงียบๆบ้าง ตัวลง
<laughs> ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ออกไงก่อน
เดี๋ยวออกไปก่อน ขอบพระคุณมากครับพี่หมี คนขับรถคนดูแลอาจารย์เบียร์น่ารักจริงๆพูดได้คำเดียวเขาน่ารักอาจารย์เบียร์ มีกัลยาณมิตรที่ดี รักเขาเยอะเหลือเกิน รักกันก็ต้องดูแลกัน จะถามอะไรก็ถามในสิ่งที่ควรถาม อย่าพยายามเคลียร์จนกระทั่งอาจารย์เบียร์เดือดร้อนและทัวร์ลงอันนี้เดียนไม่ชอบ เดียนสงสารเขา วันๆได้นอนวันละกี่ชั่วโมงวิ่งไปวิ่งมาทำโน่นทำนี่สารพัด แล้วเวลาคนไปว่าเขาเยอะๆนะเขาก็ อารมณ์ไม่ดีนิ่งกลัวอาจารย์เบียร์ความดันขึ้นเครียดเปล่าๆเป็นหูเป็นตาดูแลด้วย อย่างน้อยที่สุดเขานั่งพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ เดียนไม่เคยเห็นยุคไหนที่ประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้บวชไม่ได้เรียนหันมาใส่ใจเกี่ยวกับธรรมะ เยอะเท่ายุคนี้